นี่เป็นไงครับท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้เดี๋ยวจะแจกจ่ายนะครับท่านผู้ชม
อืม
โอ้ย วิ่งลงไปแล้วนี่คือปลากระบอกที่โอเมก้าสูงมากไข่จะเต็มท้องทุกตัวนะครับ พอได้พอได้ เห็นแล้วโอ้โห โอ้ โห สวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันฟิชชิ่งนะครับวันนี้เป็นเวลาประมาณตีสองเกือบตีสามนะครับผมกลับมาจากการถ่ายทำคลิปนะครับนี่เลยวันนี้นะครับฝนตกหนักมากทำให้ปลาในคลองเกิดขาดออกซิเจนนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ปิดประตูมาแล้วประมาณเกือบเดือนครึ่งนะครับไม่ได้ถ่ายเทน้ำเลยตอนนี้น้ำก็เริ่มมีกลิ่นแบบว่านิดหน่อยท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้นะฝนกระทบหนักมากทำให้ปลาเนี่ยปรับสภาพร่างกายไม่ทันและขาดออกซิเจนทำให้น้องๆเนี่ยลอยหัวนะครับเดี๋ยวมารุ้นกันว่าวันนี้ผมจะได้ปลาอะไรมั่งใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวมารุ้นกันว่าตัวกับผมนี้จะได้ปลาอะไรมั่งนะครับถ้าทอดแหนะรับรองว่าปลดไม่ไหวเลยนะครับเครื่องมือที่เราจะใช้วันนี้ก็คือแหกับอุปกรณ์นะครับนี่เลยข้างบนหัวนะครับใครที่ไม่ชอบสาย สายหน้าไม้นะครับเลื่อนผ่านท่านผู้ชมไปเพื่อการเสียเวลาวันนี้มารุ้นดูนะครับตั้งแต่ตีสามกว่าๆประมาณนี้ไม่รู้ว่าตีสองหรือตีสามท่านผู้ชมก็เพื่อการเสียเวลานะไปรุ้นกันเลยครับผมท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นมานะครับ เดี๋ยวผมพยายามซูมเข้าไปแล้วกัน คือตอนนี้พวกปลากระบอกนะครับตรงที่ผมฉายไฟอะเต็มไปด้วยปลากระบอกทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมปลาบอกปลาตะเพียนนะครับไซส์สวยๆแล้วตรงนู้นตัวไกลๆ นะครับ ท่านผู้ชม แต่ในคลองบ้านผมมาเสียดายอย่างหนึ่งว่าปลาใหญ่น้อยมากที่จะเข้ามาท่านผู้ชมส่วนมากจะเป็นพวกปลากระบอกปลาแปบปลาตะเพียนหางแดงนะครับแล้วก็พวกปลานิลอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ยิ่งเช้าครับออกซิเจนยิ่งแบบใกล้ๆนะมันจะยิ่งลอยเยอะมากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับอันนี้ลูกปลานิล ใช่ป่ะพี่หวัง ปลานิลปะวะทำไมแปลกๆไม่ใช่ปลาแรด ปลานิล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 ปล่อยโตนะท่านผู้ชม
ปลานิลปลานิลปลานิล
ลองดู โอ้ย อดจะสิจะไม่ไหวเลยนะ
อดก็ไม่ไหวอ่ะ
อดกันไม่ไหวเลยนะครับ กินกันหมดไหมเนี่ย ฮะเต็มกระมังต้องไปเก็บก่อนรอบนึงแล้วเนี่ย โอ้ย นี่แบกกลับเลยวันนี้ ไอ้ขอดูปลาหน่อยโอ้โห โอเคขอบคุณมากครับโอ้โห ต้องแบกกันไปเลยถึงต้องแบกท่านผู้ชม เอาปลากระบอกกินหน่อย โอ้โหแห ไม่ได้สาง เอาปลากระบอกครับท่านผู้ชมแหก็ไม่ได้สางนะแหแบบว่าเรียวๆเลยเอามาแบบเรียวๆแล้วก็ เอามาเลยอ่ะท่านผู้ชม นู่นๆเดี๋ยวเราเอาปลากระบอกปลากระบอกเป็นปลาที่อร่อยมากเลยนะท่านผู้ชมผมบอกให้เลย
อืม
ลุ้นกัน ปลาบอกเป็นปลาที่อร่อยมากอันนี้ต้องเอาก่อนท่านผู้ชมฝูงนี้ต้องเอาก่อนเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเข้าถุงไหมท่านผู้ชมถุงก็ไม่ได้อะไรเลยมันบ้านเรียวๆเลยอีกอย่างนึงก็แหก็ขาดเยอะ มันนิ่งนะพี่หวัง แหไม่ใหญ่กว่าปลาไป
น่ากลัว
นะ
ได้เยอะนะเห็นแล้ว
ฉายมีพลังงานเดี๋ยวท่านผู้ชม ฉายท่านผู้ชมหน่อยนิ่งๆหน่อย โอ้โห นี่ปลากระบอกมาแล้ว เป็นปลาที่เนื้ออร่อยนะผมบอกเลยนะท่านผู้ชม เป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากๆเลยนะ โอ้โหแหก็ขาดเยอะเยอะแล้ว วันนี้จะได้พอแกงเปล่า ปลากระแถวบ้านผมจะเรียกว่าปลากระบอกน้ำจืดทรงแกคล้ายๆปลากระบอกทะเลท่านผู้ชมเฮ้ยปลาอะไรดำๆนะ
ปลานิล
ไม่น่าใช่พี่หวัง
ปลานิลปลานิลลูกปลานิลเนี่ย
เอาปะนี่เดี๋ยวจะพึ่งนะเอาหมอโคกเปล่า
เออปลาหมอโคปลาหมอโค
หมอโคก วิเอาวะท่านผู้ชมเอาให้น้องแบบพันเกลียวเฮ้ยเฮ้ยว่ายมาดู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 เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรพอมาติดเหรอพอติดเหรอโอเต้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  อ้าวหมอโคกตัวใหญ่ด้วยว่ะ นี่ผมก็บอก เอาเราเอาแค่พอกินนะเอาแค่น้ำจิ้มนะผู้ชมขออนุญาตหมุนหมุนหมุนแหนะ เราเอาแค่พอกิน เราเอาแค่พอกินโอ้ย
ผม
วิ่งลงไปแล้ว โอ้ย นี่ครับผมพูดได้แล้วนะอันนี้ไม่ดราม่านะนี่คือปลากระบอกที่ โอเมก้าสูงมากไข่จะเต็มท้องทุกตัวนะครับนี่ปลากระบอกแต่บ้านผมจะเรียกปลากระบอกน้ำจืดท่านผู้ชมโอ้โห ท่านผู้ชม เป็นไงครับโคมเดียวรู้เรื่องปลดน้องก่อนท่านผู้ชมไป เอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะปลด ปลากระบอกพวกนี้ใส่กระชังไว้เอาน้องแบบเป็นๆนะครับในยามที่เราอยากกินเราก็ช้อนขึ้นมานะครับว่าปลาพวกนี้ผมบอกเลยนะไม่ดราม่านะครับปลาพวกนี้เป็นปลาที่ไข่ของอร่อยมากๆนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าการตกเขานี่เป็นอะไรที่ยากมากถ้าน้ำไม่เสียหรือว่าเกิดอาการไม่น็อกน้ำเนี่ยเราก็จะไม่เจอเขาท่านผู้ชมเจอแต่ไม่ค่อยกินเบ็ด ท่านผู้ชมปลดก่อนเจอพี่ปลดก่อน ดูดิท่านผู้ชม ดูตัวดิ น่าทานไหมท่านผู้ชมโอ้โห ท่านผู้ชมดูดูดู โอ้นี่ฝูงปลาซิวควาย แล้วจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ติดละมั้ง
เดี๋ยวลองเวียง
มันดูขนาดนู้นขนาดนู้น
ฝูงปลาซิวควาย ตัวเท่านิ้วชี้ท่านผู้ชมนิ้วชี้นิ้วก้อยแต่แหของเราเนี่ยมันกี่เซนนะลืมนะแหของเรามันต้องใช้คำว่าแหเรามันใหญ่ท่านผู้ชม
น่าจะ2-3 เส้นน่ะใช่ว่าดูแล้วตาเริ่มเลยจะติดหรือเปล่าไม่รู้
ใช่นะ โอ้
เมื่อไงเบลเลอร์เลย
4 เซน
นะ
4 หรือ 3เฮ้ยมีตัว
3 เซน เดี๋ยวพอมี
อ๋อมีโอ้ดูไงดูหลุดไปเลยดูหลุดรอดออกไปเลยท่านผู้ชม
อ่า
ขึ้นบานเลย
ครับ
หน้าบ้านก็เต็มเลย
ครับ เต็มเลย ดูดิ โอ้จะมีแหปลาซิวนะปลาซิวควายตัวอย่างงี้ท่านผู้ชมดูดิ
พออยู่
พอได้นะพอได้พอได้
ไหลอยู่
พอได้พอได้
พอได้
พอได้ ท่านผู้ชมนี่ ไปขออนุญาตไปปลดก่อนท่านผู้ชมไป โอ้ยดูดิดูแต่ละตัวดิ ไปเร็ว ไปปลดครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมฝูงปลากระบอกกำลังว่ายมานะครับ ฝูงใหญ่ๆเลยท่านผู้ชมมาลุ้นกันนะครับ
นี่
ฝูงนี่หรือฝูงนู่น
นี่ก็ได้นี่ใกล้
ใกล้ๆนะเดี๋ยวรอให้มันนั่งเนี่ยฝูงนู้น อุ้ยหลุดมือโหได้เว้ย
เออ
ท่านผู้ชมมาลุ้นกัน ดีนะหลุดมือ อุ้ยฝูงหลังเยอะกว่า ฝูงหลังเยอะกว่าท่านผู้ชมฝูงหลังเยอะกว่าเดี๋ยวเอาฝูงนี้ก่อนเอานี่ก่อน หลังแล้วฝูงปลาบอกว่าเหรอ ท่านผู้ชมเห็นพ่อดูใกล้ อ่านแล้ว มาดูกันครับเฮ้ยติดต่อหายติดต่อ ฮะ ดูแล้วติดต่อ โอ้โหติดต่อท่านผู้ชมครับ
ขึ้นเลย
เสียดายจังเลยติดต่อออกไปเยอะเลยอ่ะ
ขึ้นเลย โอ้
โอ้โหทำไมติดต่อนะท่านผู้ชมหลังจะปลดหน่อยเร็วฝูงมาใหญ่มาครับเราต้องรีบปลดก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวให้พ่อผมทอดนะท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วเหนื่อย โอ้เสียดาย โอ้โหติดโฟมอีกไม่ทันไปครับฝูงปลากระบอกนะครับเราตามล่าฝูงปลากระบอกนี่พ่อผมเอง
เอาถุงมาด้วย
โอ้โหเดือดถุงหน่อยไปเร็วไปเร็ว เข้าแล้วพ่อแล้วฝูงนี้ฝูงใหญ่ด้วย ท่านผู้ชม ออกไปข้างหน้าแล้วครับ เรียบร้อยถ้าอย่างนี้ เรียบร้อยเต็มฝูงถ้าอย่างนี้ท่านผู้ชม ครับ ทอดดักหน้าครับ มีตึกมีตักไหมพ่อ เฮ้ยมีแป๊บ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 แล้วท่านผู้ชม หมุนแล้วหมุนแล้ว เห็นแล้วโอ้โห โอ้ โห โอ้โห โอ้โห แน่นๆเลยโอ้โห ปลดก่อนเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ขออนุญาตช่วยพ่อปลดก่อนครับ ปล่อยมัน
ไข่ยังท้องเลย
ไข่เต็มท้องแน่นๆ ท่านผู้ชมโคตรสนุกเลยนะครับโคตรมันเลยนะครับหากันเยอะมากครับท่านผู้ชม ไปรุ่นตรงนู้นต่อกระสูบตัวไซส์ครึ่งโล ท่านผู้ชมดูดิปลามันขาดรถเย็นแล้วบางตัวหงายท้องเลย ครับดูฝูงปลากระบอกดิโอ้โหจะไม่ได้เอาแหมา โอ้โห ถ้าทอดโคมนี้ไปนี่พอกินเลยท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห ครับท่านผู้ชมมาตามพ่อนะครับเดี๋ยวมาลุ้นฝูงนี้กันว่าจะมีตัวให้ได้เห็นไหมหรือว่าจะขับหลบเข้าไปในป่าท่านผู้ชม ถึงนั่นแหละ พอดี ได้ครับ ยากนะครับ โอ้โหว่าน้อยอย่างดียังได้ เดี๋ยวค่อยล้างให้ก่อน โอ้โหดียังได้ เต็มแผลพอได้นะครับฝูงบน100ตัวเมื่อกี้มันหายไปใส่ไม่รู้ปลดปลาก่อนครับ
เราโดนปืนในสันเนี่ย
ไม่โดนหรอก เฉียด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 
อย่างนิดเดียวเอง
นี่โอ้โหพ่อเหวี่ยงฝูงเงี้ยถึงกว่านี่
แต่ไม่แน่เราอาจจะมีตัว หลงเหลือ
ไม่ลอยอ่ะ
ล่องแล้วล่องใต้น้ำ ตัว สองตัว เอาละ ทันหรือเปล่า โคมนี้ ไม่โดนไม่โดน ฝูงนี้มีเป็นฝูงพวกปลาตะโกกกากเยอะมากครับผู้ชม แสดงมาล่องใต้น้ำแล้วครับตอนนี้แดดโอ้ยพ่อเอาละครับมาลุ้นกันท่านผู้ชม วิวดึกดักดึกดัก เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องครับปากนี้นะครับเดี๋ยวรู้เรื่อง มาลุ้นกันมาลุ้นกันท่านผู้ชมถ้าบานวันนี้หน่อยมันจะสวยไงแม่ง
ไม่เหวี่ยงยาวไง
เพียงยาวไปอ๋อเพียงยาว
มีลูกพวงแบบลูดเข้าไป
<laughs> เอาละครับมาลุ้นโคมนี้กัน ท่านผู้ชม จะขาวไหม จะขาวไหมครับ จะขาวไหม จะขาวไหมท่านผู้ชม เอาแล้ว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 พอได้ครับ ยังไม่เข้าฝูงเพราะมันเป็นฝูงปลาตะกกตะกากกระมังทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ไม่ได้ฝูงปลากระบอก โอ้โหขาวพะเนิน ชุดนี้คือฝูงกระมังฝูงปลาตะกกนะครับแล้วถามทำไมเห็นฝูงใหญ่ทำไมถึงทอดน้อยนะครับผมจะบอกเลยนะปลาตัวนี้นะครับกำลังเขาเป็นปรี๊ดมากนะครับแล้วก็ปลาตัวนี้กำลังปรี๊ดมากอันนี้คือปลาตะโกกนะครับ กำลังเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยในการวิ่งปรี๊ดมากนะครับ
นี่น่าจะเท่ากันไหม
นี่กระมังนี่ปลากระบอก
3 โลได้ ไอ้เบอร์ทีละชอบ
เอาโฟมลงไง
ฮะ
ท่านผู้ชม เหวี่ยงตอนทอดไม่ทันนะครับ
อ๋อแสดงว่าปะน้ำจากนู่นมันเริ่มมาแล้ว
นู่นปลาออกมาเป็นฝูงเลยนะปลา
มันเริ่มมาแถวนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
ประมาณ4 เมตรน่ะ
ครับ
ผมยังไม่ได้ใส่ไอ้นี่เลย
ครับ น้ำครับน้ำมันมากเกินไปโอ้โห ได้อยู่
เผ็ดไอ้นี่
ได้อยู่ครับท่านผู้ชม
เนี่ยตรง ไอ้นี่อยู่เดี๋ยวมันไปพันโอ้มันเริ่มมาเป็นฝูงเลยนะเนี่ย
ครับ อุ้ยน้ำน้ำ
เคลียร์น้ำแล้ววะ
น้ำ
ตัวเล็ก
น้ำ น้ำครับ
ใครโทร
เนี่ยมา10 กว่าตัวเองสันแต่ตัวเล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่
ครับปลาของปลากี่เซน ใช่ไหม
นี่เข้ามาใต้พาน
ใต้สะพานครับ สวย
แต่ง
เต็มตรงนี้
สาร
ครับ
เริ่มหนีมานี่นะ
ใช่ใช่ข้างในกับท่อนเยอะไง มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม ป๋านู่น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 
พอลองแช่ไว้แป๊บหนึ่งถ้า เพราะมันเป็นไข่ได้
นั่นป๋ากลางคลอง
มันหนีไปนู่นแล้ว เดี๋ยวไปติดซุ้มฝั่งนู้น
ไม่โดนหรอกทอดกลางคลองไม่มี นั่นแหละไม่โดน
ไม่โดนนะ
ไม่โดน
ต้องแช่ไว้แป๊บ
ผู้ชมมาลุ้นอันนี้กัน ลุ้นกัน
ใหญ่
โอ้ย หมุนไปเรื่อยๆก่อน ไหวป่ะ โอ้โห ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอ้ยดูดิโอ้โห
มันมีตัวเล็กมาปนด้วยไง รอดตุ๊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 ด
ปลดก่อนครับท่านผู้ชม
ไม่เอา ยังเขียวไปนะ
เริ่มหยิบมาอันนี้ก่อน
เกิน
ขยงปักไอ้ขยงข้างลายไม่เจอเลยครับท่านผู้ชมของผมแม่งสูญพันธุ์ไปแล้วน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วขยงข้างลาย
ชั้นสอง อันนั้นเปื่อยหมดแล้วเหรอ
เปื่อยหมดแล้ว
โอ้โหเยอะเยอะ
ผมเดียวเรื่อง
มาเป็นฝูง
งานฝูง นี่แหละครับวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะครับ ถ้าเป็นพวกปลาพวกนี้มันปลดง่ายแต่ถ้าเป็นพวกปลาตะเพียนหางแดงปลาตะโกบปลากระมังขยงนะถ้าเยอะๆนะโคตรทอดคมเดียวปลดประมาณ 2-3 ชั่วโมงท่านผู้ชมปลาพวกนั้นนะถ้ามันเต็มแหนะท่านผู้ชมแต่ปลาพวกนี้มันไม่มีเงี้ยงหลังคือเขาไม่ค่อยแข็งเหมือนปลาพวกปลาตะโกกอธิบายก่อนไม่เหมือนพวกปลาตะโกกปลามังพวกปลาขยงปลาอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกนี้มันแบบหลุดง่ายครับ เสร็จแล้วโอ้โหประมาณ2 โลกว่าครับเกือบ3 โล2 โลกว่าได้นะครับไปท่านผู้ชมไปรุ้นต่อท่านผู้ชม จังหวะผมไปทำปลาเมื่อกี้ <laughs> พอว่าฝูงปลาล่องมาโอ้โห โอ้โห ล่องมาอีกแล้วท่านผู้ชม เต็มเลยทีนี้ โอ้โห โคมเดียวรู้เรื่อง โอ้โห กำลังทำปลาเลยท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มปลดปลากันโอ้โหเต็มเลยท่านผู้ชม นะครับแต่เมื่อกี้แจกจ่ายญาติพี่น้องไปก็เหลือหน่อยหนึ่งโอ้โหไปริ้วๆเลยนู่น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  มาอีกแล้วท่านผู้ชมมาอีกเต็มเลยครับ
เยอะ
เยอะเยอะท่านผู้ชมท่านขอดู บานเลยนี่หว่าท่านผู้ชมรีบปลดก่อนครับ ปลาพวกนี้ปลดง่ายนะผู้ชมก็คือ สามารถเขย่าเขย่าออกได้เลยนะครับขอให้เข้าเพลาอย่างเดียว ท่านผู้ชม
มีแต่ตะกอกมันมี
กก็มีอ่ะ1 ปีมีหนนะครับก็คือตอนที่น้ำมาประตูปิดอย่างนี้หลายวันนะครับทุกที่นะครับปลาก็จะเกิดอาการ น็อกน้ำหรือพูดง่ายๆว่าน้ำเสียทำให้ปลาขาดออกซิเจนนะครับปลาก็จะลอยยิ่งฝนตกหนักๆก็ยิ่งทำให้ปลาขาดออกซิเจนนะครับจะเป็น ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งพูดง่ายๆท่านผู้ชม แล้วมันจะไม่ได้ขึ้นทุกวันนะย้ำนะครับไม่ได้ขึ้นทุกวันนะ มันจะเป็นบางวัน
ได้ ได้ไหม บอกนะครับ
บอกทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เอาครับท่านผู้ชมขออนุญาตปลดปลาให้เสร็จก่อนนะครับเอาครับท่านผู้ชมมาดูผลงานของเราวันนี้นะครับนี่เลยนี่เป็นไงครับท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้เดี๋ยวจะแจกจ่ายนะครับท่านผู้ชม นี่คือปลา กระบอก แล้วมีปลาสร้อยขาวด้วยแล้วก็มีปลากระบอกด้วยท่านผู้ชมนี่ผลงานของเราวันนี้นะครับในการทอดแหทั้งผมแต่ส่วนมากจะเป็นของพ่อผมมากกว่านะท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์น้องด้วยครับอย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ย้ำเลยนะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้หรือว่าเป็น FC ผมจังหวัดไหนคอมเมนต์กันมานะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผมโอ้โหเต็มเลยดูดิดูดิโอ้โห มา